เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ผมจะมา DIY ตะกร้าขนมจีนกับไม้แขวนเสื้อทำเป็นที่เก็บฟองน้ำล้างจานนะครับ อุปกรณ์ของผมก็มีตะกร้าขนมจีน ไม้แขวนเสื้อครีม เรือทายนะครับ เราก็ดัด ไม้แขวนเสื้อเราแบบนี้เลย ดัดให้ได้เป็นทรงแบบนี้ พอเราดัดเข้าได้แบบนี้แล้ว เราก็ตะกร้าขนมจีนเรามาใส่เลย พอใส่ได้แบบนี้ เราก็รัดตะกร้าขนมจีนเราเลย รัดติดกับไม้แขวนเสื้อ รัดติด ทั้งสอง พอเรารัดได้แบบนี้แล้วเราก็ตัดส่วนที่เกินออกเลย เราก็ตัดไม้แผ่นเสื้อส่วนที่เกินออกเหมือนกัน พอเราตัดได้แบบนี้ เราก็ดัด ขึ้นเลย พอเราดัดขึ้นได้แบบนี้แล้ว ทีนี้ เราก็นำไปใช้งานได้เลยครับ ที่เก็บ ฟองน้ำล้างจานผมก็เสร็จแล้วนะครับเราก็มาใช้งานเลย แขวนเข้าไปแบบนี้ เราก็นำฟองน้ำล้างจานเรา มาใส่เข้าไปได้เลย ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ